สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ไม่ต้องพูดเยอะ ฟิลิปเป โลโบ อาสาใช้กำปั้น หยุดฝีปากโจนาธาน แฮกเกอร์ตี ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ฟิลิปเป โลโบขอกำราบฝีปากกล้าโจนาธาน แฮกเกอร์ตี เผยราชันเมืองผู้ดียังมีจุดอ่อนที่เขาพร้อมจ้องจะเล่นงาน รับประกันความมันแบบจัดเต็มที่จะเกิดขึ้นในศึก ONE Fight Night 19 ย้อนกลับไปในศึก ONE Fight Night 9 เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว นับเป็นช่วงเวลาแห่งชัยชนะของสองยอดฝีมืออย่างฟิลิปเปและแฮกเกอร์ตีที่ได้โอกาสขึ้นสังเวียนร่วมรายการเดียวกัน ด้านฟิลิปเปพลิกสถานการณ์จากที่ถูกเสมาเพชรแฟร์เทคเรียกนับไปก่อนกลับมาเป็นฝ่ายชนะน็อกไปได้ในยกสุดท้าย ขณะที่แฮกเกอร์ตีช็อกโลกด้วยการโค่นน้องโอฮาม่ามวยไทยกระชากบัลลังก์มวยไทยมาครองได้เป็นรุ่นที่ 2 อย่างไรก็ตามภายหลังจากจบการแข่งขันทั้งฟิลิปเปและแฮกเกอร์ตีก็ไม่วายที่จะท้าทายกัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการปะทะคารมจนก่อให้เกิดความบาดหมาง หลังจากนั้น 7 เดือนในศึก ONE Fight Night 16 แฮกเกอร์ตีสามารถน็อกฟาบิซิโอ อันดราเด ราชัน MMA จากบราซิลคว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งที่ว่างมาครองเพิ่มอีกหนึ่งเส้น โดยไฟต์ดังกล่าวด้านฟิลิปเปรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงที่มุมให้กับขาบู๊เพื่อนร่วมชาติอย่างฟาบิซิโอ ซึ่งภายหลังการชกจบลงทั้งฟิลิปเปและแฮกเกอร์ตีก็ได้ปะทะคารมกันอีกครั้ง แต่ทว่าครั้งนี้ความรุนแรงทวีเพิ่มขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าจนฟิลิปเปเผยว่า หลังการชกกับฟาบิซิโอจบลงโจนาธานยังคงทำเหมือนเดิมครับ เขาเดินหน้าเข้ามาหาผม และบอกว่าผมคือรายต่อไป ซึ่งผมก็ตอบกลับไปว่ามาดูกันครั้งหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ผมกำลังรอคุณอยู่ ส่วนทีมงานของเขาก็เข้ามาพูดอะไรหลายอย่างกับผม ผมไม่เข้าใจหรอก เพราะทุกคนพูดพร้อมกันหมด ผมว่าเขาพูดมากไป เขาพล่ามไปเรื่อย การเผชิญหน้าครั้งนั้นยิ่งทำให้ผมอยากจะเจอกับแฮกเกอร์ตีเข้าไปใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เขาอยู่บนเวที เขาบอกว่าผมเป็นพวกปลายแถว ซึ่งผมจะพิสูจน์ให้เขารู้ว่าผมเป็นใคร อย่างไรก็ตามแม้จะมีเรื่องบาดหมางกันเพียงใด แต่ลึกๆในใจฟิลิปเปก็ยังให้ความนับถือต่อทักษะและฝีมืออันร้ายกาจของแฮกเกอร์ตี โดยเหตุนี้เขาจึงศึกษาสไตล์การชกของซุปเปอร์สตาร์เมืองผู้ดีอย่างละเอียดยิบ จนพบจุดอ่อนที่จะใช้เล่นงานเขาได้ ซึ่งเขาหวังจะใช้สิ่งนี้ดับความฝีปากกล้าของราชันเมืองผู้ดี พร้อมกับเดินออกจากสังเวียนมวยลุมพินี ในฐานะเจ้าบัลลังก์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทคนใหม่ของ ONE แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมศึก ONE Fight Night 19 ในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ และติดตามรับชมการถ่ายทอดสดทาง watch.onefc.com และทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่มเวลา 10 นาฬิกา อย่าพลาดชมกันนะครับ